สวัสดีค่ะ Welcome to English Class by Teacher Nest นะคะ วันนี้คุณครูเนสจะพาไปเรียนประโยค Where do you work นะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ประโยคแรกนะคะ Where do you work นะคะ ซึ่งแปลว่าคุณทำงานที่ไหนนะคะ เมื่อเขาถาม you เราจะต้องตอบ I นะคะ เช่น I work at นะคะ แล้วก็ตามด้วยสถานที่ทำงานนั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างกันค่ะเด็กๆ คุณครูอาชีพคุณครูใช่ไหมคะ ทำงานที่โรงเรียนนะคะ เราก็จะได้ประโยคคำถามมาว่า Where do you work นะคะ คุณทำงานที่ไหน สังเกตดูเห็นไหมคะ ตัวคำว่า you เป็นสีแดง แสดงว่าเขาถาม you เราก็ตอบ I นะคะ I work at school นั่นเองนะคะ ต่อมาการถามตอบโดยใช้ she นะคะ ประโยคคำถาม เขาจะถามนักเรียนว่า where does she works นะคะ Where does she work ซึ่งแปลว่าหล่อนทำงานที่ไหนนั่นเอง ทีนี้มาดูการตอบ ถ้าเขาถาม she เราก็ตอบ she นะคะ ตัวอย่างประโยค she works at สถานที่ทำงาน แปลว่าหล่อนทำงานที่จุดๆๆนะคะ ยังไม่เห็นภาพใช่ไหมคะ มาดูตัวอย่างได้เลยค่ะ คุณหมอนะคะทำงานที่โรงพยาบาล ดังนั้นเมื่อนักเรียนเจอประโยคคำถามว่า where does she work นะคะ Where does she work นักเรียนก็ควรตอบว่า she works at hospital She works at hospital นั่นเอง ถาม she ก็ต้องตอบ she นั่นเองนะคะ ต่อมาประโยคถามตอบโดยการใช้ he นั่นเองนะคะ Where does he work? Where does he work ซึ่งแปลว่าเขาทำงานที่ไหนนั่นเองนะคะ ประโยคคำตอบเมื่อเขาถาม he เราก็ตอบ he นะคะ เช่น he works at สถานที่ทำงานนะคะ แปลว่าเขาทำงานที่จุดๆๆอ่ะ ถ้ายังไม่เห็นภาพมาดูตัวอย่างกันนะคะ คุณตำรวจกับสถานที่ทำงานของเขาคือ police station นะคะ เมื่อเจอคำถามว่า where does he work นะคะ เราก็ต้องตอบ he นะคะ เพราะเขาถาม he He works at police station นะคะ เขาทำงานสถานีตำรวจ ทีนี้คุณครูอยากให้นักเรียนมาฝึกถามตอบกับคุณครูนะคะ มาดูตัวอย่างแรกนะคะ ผู้ชายคนนี้ทำงานเกี่ยวกับอาชีพอะไรคะ นักดับเพลิง อ่า ถ้านักดับเพลิงเขาก็ต้องทำงานอยู่ที่ fire station นะคะ ดังนั้นคำถามเขาถามว่า where does he work? Where does he work ถาม he ตอบ he นะคะ He works at fire station.
He works at fire station นั่นเองนะคะ ตัวอย่างที่สอง Where do you work? ถาม you ตอบ I นะคะ นางพยาบาลทำงานอยู่ที่ hospital ก็ตอบว่า I work at hospital นั่นเอง ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ผู้หญิงคนนี้นะคะทำงานนะคะกำลังใช้คอมพิวเตอร์เลยนะคะ และทำงานอยู่ที่ธนาคารคำถาม Where does she work? Where does she work? เราตอบพร้อมๆกันสิ She works at bank. She works at bank นั่นเอง ทีนี้คุณครูมีการบ้านให้นักเรียนทำนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์ Line Worksheet ไปให้นักเรียนนะคะ อันนี้คือตัวอย่างใบงานนะคะ Where do you work นะคะ เขาบอกนักเรียนว่า fill the words in the blank นะคะ ให้เติมคำศัพท์ลงในช่องว่าง คุณครูมีให้เลือกนะคะ ทีนี้ใน หนึ่งถึงสิบ ข้อเนี่ย จะมีลูกอาชีพอยู่ด้านหน้าละนะคะ แล้วด้านหลังจะใส่สถานที่ทำงาน สมมุติอันที่หนึ่งนะคะ เป็นหมอทำงานที่ไหนคะ hospital นักเรียนก็คลิกตรงนี้ เขาจะมีให้เลือกนะคะอ่ะเขาจะมีให้เลือก school กับ hospital นะคะ ตัวเล็กๆหน่อย ทีนี้นักเรียนก็เลือกคำว่า hospital ไปใช่ไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนต้องทำให้ครบ สิบ ข้อก่อนนะคะ ก่อนกดส่ง เมื่อเสร็จแล้ว สิบ ข้อ ให้นักเรียนกดคำว่า finish นะคะ เมื่อกดคำว่า finish นะเขาจะให้นักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่ตรงนี้นะคะ ช่องแรก ส่วนช่องที่สองให้นักเรียนเขียนชั้นนะคะ พิมพ์ชั้นไป และกดคำว่า send ส่ง teacher เป็นอันว่าเสร็จสิ้นการส่งใบงานแล้ว คุณครูหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะคะ แล้วพบกันใหม่วันพฤหัสหน้าค่ะ วันนี้ครูเนทขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ